พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่เก้ามีนาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณทอเร เคอร์ติส โอคลาโฮมา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องนำเสนอ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสี่ถึงสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้า ข้อสิบเจ็ด เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น คุณทอเร เคอร์ติส เป็นพยานว่า
ผมเป็นม่าย และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานานกว่าสิบปี หลังจากแต่งงานกับผู้หญิงที่แสนวิเศษมา สามสิบห้า ปี ภรรยาของผมทำอาหารเองทั้งหมด โชคดีที่ผมได้ค้นพบสลัดที่ผมชอบจริงๆ ทุกวันเมื่อผมอยู่ที่บ้าน ผมจะทำสลัดแบบเดียวกันนี้ ไม่นานมานี้ ขณะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสลัดก็มีข้อคิดหลายประการเข้ามาในความคิด สลัดของผมมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ คือ ผักขมจากแคลิฟอร์เนีย แอปเปิลจากวอชิงตัน มะเขือเทศจากเท็กซัส อะโวคาโดจากเม็กซิโก ลูกพรุนจากชิลี ปลาทูน่าจากไทย น้ำมันมะกอกจากกรีซ และน้ำมะนาวจากโรงงานของเรา สลัดของผมเต็มไปด้วยสีสัน เนื้อสัมผัส รสชาติ และสารอาหาร โดยรวบรวมส่วนผสมจากอย่างน้อย สี่ทวีป ส่วนผสมทุกอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หากขาดส่วนผสมใดไปจะไม่อร่อยทันที ในทำนองเดียวกัน แต่ละคนมีความโดดเด่น เราแต่ละคนมีสิ่งพิเศษที่จะนำเสนอ แต่เราแต่ละคนจะไม่สมบูรณ์เมื่อขาดการมีส่วนร่วม เอกลักษณ์ของเราหมายความว่า เราสามารถนำเสนอสิ่งใหม่ให้กับโลกได้ พระเจ้าทรงเรียกเราให้นำความสดชื่นมาสู่ชีวิตของคนรอบข้างเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ด้วยความรักอันสดชื่นของพระเจ้าที่มีต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะแบ่งปันของขวัญนนั้นกับโลกใบนี้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั่วโลก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับของขวัญแห่งชีวิต คือความหลากหลายและสีสัน ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนำความสดชื่นแห่งความรักของพระองค์ในพระเยซูคริสต์มาสู่โลก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ